คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ คลิปนี้นะครับก็เล่นในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับเป็นรอบ เย็นนั่นเองนะครับ 5:15 จนถึง 6:15 นะครับก็มีค่ายพีจีนะครับมาจอกหนึ่งอัพแปะเรามีอีกแล้วนะครับวายเบเนโตแล้วก็ กิโอพัตรานะครับพีนะครับก็มีตามนี้เลยแล้วก็ค่ายจ็อกเกอร์นะครับนะก็กลุ่ม bonus time นะครับคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับใคร แตกใครเสียอะไรก็จะมาบอกกันในกลุ่มนะครับนะครับกลุ่ม bonus time นะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับผู้ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับก็มีทุนอยู่ที่ 1,500 นะครับก็ถอนไปแล้วนะครับก็เหลือทุนไว้อยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 กว่าบาทนั่นเองนะครับก็จะมาเล่นนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าให้เล่น10คูณ20นะครับกับแบต10 บาทนั่นเองนะครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็มีลุ้นนะครับแต่ก็อุ้ยแปะนอนมาว่ะ เฮ้ย210 บาทไป นะครับ โอ้โหแปะนอนมาตั้งแต่ต้นนะครับเกิดมีลุ้นตั้งแต่ต้นด้วยนะครับโอ้โหแบบนี้มันมาดีนะ <laughs> แต่ตอนท้ายผมไม่รู้มันจะรอดไหมนะครับทุกคน <laughs> นะก็ท่านผู้ชมนะครับตามที่บอกไปนะท่านผู้ชมคอมเมนต์มานั่นเองนะครับว่าให้เล่น10คูณ20นะครับกับแบต10 บาทนะครับผมก็เริ่มแบต10นะครับก็กด เล่นไปก่อนนะครับเผื่อมันจะเข้าฟรีสปินให้เรานะ แต่มาถึงรอบแรกเมื่อกี้ก็มีลุ้นแล้วนะครับ ไม่จ่ายอะ เล่นกันเรื่อยๆยาวๆครับทุกคนแต่รอบเที่ยงของเราวันนี้ครับก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โหหากใครที่ยังไม่ดูครับก็ไปดูได้นะครับผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารอบเย็น มันจะให้อีกไหมนะ อาแปะช่วงนี้มันกักนะครับ มีกักด้วยนะช่วงนี้10ครับสวยเคไหลไปครับไปเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ ชิงจับชิงครับทุกคน แหมไม่ไหลต่อล่ะ ผมอยากให้ตอนเข้าฟรีสปินนะทุกคนมัน combo แบบนี้บ้างอะแบบเมื่อกี้อะ <laughs> แม่งพอเราเข้าฟรีสปินนะมันไม่ค่อย combo ให้เราเว้ย แล้วผมรู้สึกว่านะ10คูณ20อ่ะมันไม่ค่อยจ่ายเว้ยทุกคนผมลองมาหลายรอบแล้ว นะ แต่ก็ ลองแล้วลองอีกอ่ะ ดูดิมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ นะผมขอซื้อเลยแล้วกันนะครับทุกคนมันไม่เข้านะครับผมขอซื้อเลยแล้วกันนะครับแบต10 บาทนะซื้อไป500นั่นเองนะ ทีนี้แหละครับทุกคนมาลุ้นกันว่าจะตกดำไหมนะ10คูณ20นะครับ ไปครับไปคูณ14ทุกคน อ่ะผมขอด้านบนต่อนะครับ10ได้ไหม โอเคครับทุกคนได้แล้วนะมาลุ้นตัวคูณนะครับไม่ถึง20นะครับทุกคน มาลุ้นให้ถึงคูณ20กัน คูณ18โอเคครับอ่ะ20ว่าไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทุกคนเกือบ ไปแล้วมาครับมาดูกันว่าจะแตกให้ไหม แต่ตามที่เคยเล่นมาหลายๆรอบนะทุกคนมันไม่ค่อยแตกว่ะ มันไม่ขาดทุนนะครับแต่ก็เคยมีนะครับที่ขาดทุนอ่ะแต่ก็ส่วนมากแล้วจะได้แบบ ได้กำไรคือได้ทุนคืนอะไรประมาณนี้ครับกำไรนิดหน่อยนะครับมันไม่เหมือนกับ12คูณ16อะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่า มีเฮครับแตกแบบ กำไรแบบ2 3 4 5 เท่าอ่ะ เห็นไหม นี่เห็นไหม รอบนี้จะเป็นยังไงครับเนี่ย300ซื้อไป500นะเว้ย แปะ ซื้อไป500เฮ้ย2รอบสุดท้ายว่ะ เจ เอ้ยอะไรครับเนี่ย เจมา สุดท้ายครับทุกคน โอ้ยเจอีกแล้วไม่ไหลต่อ แล้วดูนะดูดิดูมันทำ10คูณ20 340ซื้อไป500แม่งขาดทุนอ่ะ ขาดทุนอ่ะ อ่ะซื้ออีกรอบเลยกัน อะไรวะ มันขาดทุนเฉยอ่ะโอ้โหผมเล่น8คูณ20แม่งยังดีแจกยังจ่ายดีกว่านี้อีก <laughs> เอ้ย อ่ะไปครับไป คูณ12ครับ ว่าไงคูณ14อ่ะผมกดเหมือนเดิมนะครับ14แล้วก็ไปด้านบนนะครับคูณ ตัวหมุนนะครับ10จะได้ไหมไม่รู้อ่ะ โอ้โห หลุมดำ รอบแรกแม่งขาดทุนรอบ2ตกดำ เอารอบ3ดูดิ เอาดิรอบ3ดูดิมันจะให้ไหม โอ้โห นี่ไงทุกคน นี่ไงมันไม่ใช่ว่า มัน ของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ทำใจไว้นะครับยอมรับให้ได้นะครับ บางทีมันก็ได้กำไรนะครับบางทีมันขาดทุนนะครับเพราะว่ามันมีได้มีเสียนะครับแต่ก็พยายามเล่นนะคนอย่าแบบโอ้ยพยายามเล่นอย่าให้ตกดำ ตกดำอีกแล้ว หมดอารมณ์เลยเว้ย หมดอารมณ์เลยอะ โอ้ นี่ไง รอบเช้ามันให้ไอ้รอบเที่ยงมันให้นะรอบเย็นมันเอาคืนซะแล้วอะ โธ่ เอาไงดีวะเหลือ500จะซื้อแล้วจะปั่นอย่างเงี้ย ปั่นแล้วกัน นะปั่นแล้วกันทุกคนเปิดโทโบไปเผื่อมันจะเข้า scatter ให้นะ ไปปั่นไปปั่นยาวๆไป โอ้ แม่ง10คูณ10คูณ20ไม่จ่าย ซื้อรอบ2ตกดำรอบ3ตกดำ อะไรครับเนี่ย อ่ะไปเรื่อยๆครับทุกคนไปเรื่อยๆ เผื่อมันจะ เห็นใจเราบ้างนะเข้า scatter สักรอบ <laughs> ก็ยังดี โอ้โหยังไม่มีลุ้นเลยว่ะ ไป เฮ้ยอะไรวะแปะนอนเหรอ เฮ้ย ทำไมอะทุกคนมัน bug เหรอว่าไงวะ ทำไมแปะนอนไม่ขึ้นอ่ะอยู่ก็ได้ยินเสียงทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงไงเสียงมันแปะนอนมาแต่รูปแปะนอนมันไม่มาว่ะ มันบั๊กเหรอวะว่าไงวะเนี่ย ไอแปะกักไหมวะ <laughs> อาแปะมันกักเหรอ โอ้โห เฮ้ยแปะขอ scatter ได้ป่ะ scatter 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 ยัง ว่าไงว่าไงเอ่ยไหน scatter อยู่ไหนมาดีโอ้ อีกแล้ว แปะนอนใช่ไหมทุกคนมัน bug ไง ใช่ป่ะ คือมันไม่ขึ้นให้เว้ย มันได้ยินแต่เสียง อะไรก็ได้อะต้องการ scatter ตอนนี้ ไปเอกับชิงกับชิงไป โอ้ย ว่าไงมาไหมเอ่ยยังไม่มา ยังไม่มาคนมันยัง ว่าไงไหนอะ ไหนอะ scatter เหลือ300แล้ว300แล้ว scatter อยู่ไหนวะ แปะเอา scatter ไปตั้งไหนทุกคน โอ้โหอะไรครับเนี่ย ชิงเก็บชิงมาครับ ไป ว่าไงscatter เอ๋ย scatter จงมาดิ scatter จงมาจงมา จงไม่มา <laughs> จงไม่มาดูดิทุกคน scatter จงไม่มาไม่ต้องมา <laughs> โอ้เริ่มอารมณ์เสียแล้วเนี่ย ไม่ต้องมานะเอาให้หมดไปเลยอย่ามาโอ้ย นี่ครับชิ้นเต็มแผงว่ะ ว่าไง ไม่ต้องมา scatter ว่าไงไม่ต้องมานะ <laughs> โอ้โหทุกคน เอาไงหยุดดีกว่านะผมว่าพอเหอะ เก็บ303 บาทเนี่ยเอาไว้เล่น bonus time รอบดึกดีกว่านะผมว่า <laughs> โอเคครับทุกคนผมขอหยุดไว้แล้วกันไม่ไหวว่า 1,500 นะเหลือ300พาไปแล้ว ซื้อไป3รอบแม่งไม่จ่าย ซื้อรอบ2ตกดำรอบ3ตกดำพอเหอะผมว่าแบบเนี้ยพอเหอะ โอเคครับทุกคนนะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ไม่ไหวครับทุกคน10คูณ20ไม่ไหวนะทุกคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ